ย้อนไปเมื่อหลายปีก่อน เรื่องนี้เกิดขึ้นกับแจ็ค แจ็คเป็นเด็กหนุ่ม อายุประมาณ สิบห้า ปี ก่อนหน้านี้แจ็คได้ไปอยู่กับแม่ที่กรุงเทพ และก็ได้เรียนอยู่ที่นั่น หลังจากที่แจ็คเรียนจบชั้นม สาม แม่ของแจ็คอยากให้แจ็คย้ายไปเรียนที่บ้านเกิด ซึ่งอยู่ที่ต่างจังหวัด หลังจากเลิกเรียนหรือวันหยุด จะได้อยู่เป็นเพื่อนยาย ตอนนี้ยายก็แก่มากแล้ว ไม่มีใครอยู่ดูแล แม่ของแจ็คจึงตัดสินใจให้แจ็คย้ายไปอยู่ที่ต่างจังหวัด และให้ย้ายไปเรียนในโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้าน เมื่อแจ็คย้ายไปอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้ว แจ็คจะต้องปรับตัวหลายอย่าง จากที่เคยอยู่ในเมือง มีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมาย มีร้านค้าหลายร้านที่เปิดให้บริการ และอยู่ใกล้ที่พักด้วย ต่างจากที่นี่ ร้านค้ายังไม่ค่อยจะมี ในหมู่บ้านที่แจ็คได้ไปอยู่ ก็ยังไม่มีร้านค้า หากจะซื้อของ จะต้องเดินออกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร เป็นร้านค้าร้านเล็กๆ ที่อยู่ในหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง และหมู่บ้านนี้ก็ได้มีเรื่องราวเกี่ยวกับผีปอบอยู่หลายครั้ง บางคนก็บอกว่าป้าร้านค้าเป็นผีปอบ เพราะว่าแม่ของป้าร้านค้าเขาเคยเลี้ยงผีโลง หลังจากที่แม่ของป้าร้านค้าเสียชีวิตลงแล้ว เชื่อกันว่าจะต้องมีลูกหลานสืบทอดต่อ หากไม่สืบทอดต่อ หรือไม่เลี้ยงผีโลงต่อ ผีทั้งหลายจะมาเข้าสิงลูกหลาน หรืออาจจะกลายเป็นผีปอบไปเลยก็ได้ และในเย็นวันนี้เอง ยายของแจ็คกำลังเตรียมทำกับข้าวและเครื่องปรุงรสเหลือไม่พอ ต้องทำกับข้าวมากกว่าเดิม เพราะต้องทำเผื่อแจ็คด้วย ยายจึงให้แจ็คเดินไปซื้อที่ร้านค้ามาให้ ในระหว่างที่เดินทางไปนั้น ก็ได้เห็นเด็กชายคนหนึ่งกำลังเล่นบอลอยู่คนเดียว และเด็กคนนั้นก็ได้กวักมือเรียกให้แจ็คเข้าไปเล่นด้วย ด้วยความที่แจ็คยังเป็นเด็ก เมื่อเห็นเพื่อนชวนก็อดใจไม่ได้ จึงเดินเข้าไปหา ในขณะที่เดินไปนั้น เด็กชายคนนั้นก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆ ทำให้แจ็คไปไม่ถึงสักที ในขณะนั้นจู่ๆก็มีเสียงแตรรถดังขึ้น ทำให้แจ็คสะดุ้งตกใจ และคิดขึ้นมาได้ว่า ยายกำลังรอเครื่องปรุงจากแจ็คอยู่ และเมื่อแจ็คหันไปหาเด็กชายคนนั้น ปรากฏว่า เด็กชายคนนั้นได้หายไป แจ็คจึงรีบไปซื้อของตามที่ยายสั่ง เมื่อแจ็คไปถึงที่ร้านค้า ก็ไม่เห็นมีใครอยู่เลย ข้างในนี้มีใครอยู่ไหมครับ ข้างในมีใครอยู่ไหมครับ พอดีจะซื้อของหน่อยครับ ปรากฏว่า ไม่มีใครอยู่เลย เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครขานรับ และในขณะนั้นแจ็คคิดว่า คนขายของคงไม่อยู่ร้าน แจ็คจึงได้เดินกลับบ้านตัวเปล่า แต่ในที่ขณะแจ็คกำลังเดินออกจากร้านค้า ก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่หลังบ้าน แจ็คคิดว่า คนขายคงจะมาแล้ว แจ็คจึงเดินไปหาที่หลังบ้าน ทันทีที่แจ็คเดินไปนั้น อยู่ๆ ก็เห็นเจ้าของร้านกำลังเดินออกมา และปากของแกก็เต็มไปด้วยคราบเลือด และมีเด็กชายอีกคนอยู่ข้างหลังของเจ้าของร้าน ตอนนั้นแจ็ครู้สึกตกใจ เมื่อเห็นเด็กชายคนที่อยู่ข้างหลังของเจ้าของร้าน มีหน้าตาคล้ายๆกับเด็กชายที่เห็นในระหว่างทาง ในตอนนั้นแจ็คคิดในใจว่าต้องเป็นผีแน่ๆ แจ็คจึงรีบเดินกลับบ้าน เมื่อแจ็คเดินไปถึงที่บ้าน แจ็คก็รีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้ยายฟัง เมื่อยายได้ฟังแล้ว ยายก็บอกกับแจ็คว่า นั่นไม่มีอะไรหรอก เจ้าของร้านเขาชอบกินลาบเลือด เขากินเป็นประจำ ชาวบ้านก็นึกว่าแกเป็นปอบ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นหรอก และในคืนวันนั้น ในขณะที่แจ็คกำลังนอนหลับ แจ็คเกิดปวดฉี่ขึ้นมา จึงลุกขึ้นจากที่นอน และเดินไปข้างนอก จู่ๆก็เห็นเงาดำยืนอยู่ข้างหน้า ขณะนั้นแจ็คตกใจมาก จึงรีบวิ่งไปบอกให้ยายรู้ เงาดำที่เห็นนั้นมีหน้าตาเหมือนกับเจ้าของร้านขายของ ขณะนั้นยายก็ได้พาแจ็คสวดมนต์ ในขณะที่สวดมนต์อยู่นั้น ก็ได้มีเสียงพูดขึ้นมาว่า กลัวแล้ว กลัวแล้ว ดังขึ้นมาสองครั้ง และหลังจากวันนั้น ก็ไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก และนี่ทำให้แจ็คไม่กล้าไปร้านค้าอีก เพราะแจ็คคิดว่าเจ้าของร้านต้องเป็นปอบแน่ๆ และเรื่องนี้ก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่า เจ้าของร้านเป็นปอบจริงหรือไม่ ชาวบ้านก็ได้แต่พากันสงสัยแต่เพียงเท่านั้น ส่วนเด็กชายที่แจ็คเห็นนั้น ก็เป็นฝาแฝดกัน คนที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นน้องชาย ส่วนพี่ชายยังมีชีวิตอยู่ จบแล้วครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ